คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้เกมสไตล์การแข่งขันอย่าง MOBA บนสมาร์ทโฟนนั้นก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว แต่ในปี 2024 ที่กำลังมาถึงนี้จะยังคงมีเกมไหนที่น่าสนใจบ้าง วันนี้ผม MARK BREAKER Gamer จะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ นึกจะเติมเกมมือถือนึกถึงร้าน Jubico Shop นะครับ เริ่มต้นกันที่เกมแรกครับ นั่นก็คือ Marvel Super War โดยสำหรับจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกใช้ตัวละครไม่ว่าจะเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่หรือว่า villain จาก comic ซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ดังของค่าย Marvel นะครับ แน่นอนแหละครับว่าพอหลายๆคนได้ยินชื่อเกมนี้ก็คงจะคาดหวังว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะมีการโปรโมทไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะครับ ก็จริงอยู่ครับว่ามีอยู่พักหนึ่งครับที่เคยมาโปรโมทในไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาเลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีคึกครื้นบ้างเป็นช่วงๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ค่าย Marvel เนี่ยมีการปล่อยซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ใหม่ๆออกมานะครับ ตัวเกมเนี่ยก็มักจะมีอัปเดตตัวละครใหม่ หรือว่า skin ใหม่ๆ ที่ตรงกับซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์นั้นๆทำให้ผู้เล่นที่เพิ่งไปดูซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์เหล่านั้นมาเนี่ยก็จะสนุกแล้วก็อินได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกม Marvel Super War นั้น นอกจากเรื่องของตัวละครแล้ว หากเทียบกับเกม MOBA อื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงพอสมควรครับ โดยเฉพาะในเรื่องของระยะเวลาในการหาห้องนะครับที่ค่อนข้างนาน อีกทั้งความสมดุลของตัวละครเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างที่จะทำได้แย่พอสมควร โดยเฉพาะพวกตัวละครใหม่ๆนะครับที่มักจะมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจ ซึ่งหากเทียบกับตัวละครเก่าบางตัวแล้วเนี่ยก็สู้แทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีการปรับความสามารถให้ balance กับตัวละครใหม่ๆนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการแข่งขันหรือว่า e-sport นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มาทำตลาดอะไรในประเทศไทยแล้ว รวมไปถึงกระแสนิยมที่ค่อนข้างน้อย ก็เลยทำให้ Third Party อย่างบริษัทที่จัดแข่งขัน หรือว่าพวกสปอนเซอร์ที่เกี่ยวข้องกับ e-sport เนี่ยก็ไม่ได้มีความสนใจในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วสำหรับเกม Marvel Super War เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบเล่นในเกม MOBA และอยากจะเล่นตัวละครจาก comic ซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ของ Marvel แต่สำหรับ Hardcore Gamer หรือว่าผู้เล่นที่อยากจะต่อยอดด้วยการหารายได้จากการแข่งขัน e-sport เกม Marvel Super War นี้ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าสนใจในปัจจุบันครับ ต่อกันที่เกมที่ 2 ครับ นั่นก็คือ Onmyoji Arena โดยสำหรับจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกเล่นตัวละครที่เป็นเหล่าชิกิงามิหรือว่าภูตผี ซึ่งธีมเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยครับ นั่นก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมด ดังนั้นหากใครที่หลงใหลในอารยธรรมแดนปาดิบ ผมเชื่อว่าเกมนี้จะต้องถูกใจอย่างแน่นอน นอกจากนี้หากเทียบกับเกม MOBA ทั้งหมด ถ้าเราจะไม่นับในเรื่องของความ realistic หรือว่าความสมจริงของภาพ ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเกม Onmyoji Arena นี้มี detail ในเรื่องของการออกแบบตัวละคร แล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างสวยอลังการกว่าเกมอื่นๆพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแลกมากับการกินทรัพยากรเครื่องที่ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกัน โดยในปัจจุบันนี้ด้วยความที่ Onmyoji Arena เนี่ยให้บริการโดยค่ายเดียวกันกับเกม Marvel Super War ดังนั้นนะครับจึงมีชะตากรรมที่ไม่ต่างกันมากครับ นั่นก็คือการตลาดในประเทศไทยนั้นแทบจะไม่มีแล้ว จะดีกว่าหน่อยตรงที่ community เนี่ยยังไม่ได้ร้างซะทีเดียวครับยังมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็หาปาร์ตี้เล่นด้วยกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่า Third Party ที่เกี่ยวข้องกับการจัด e-sport ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้ให้ความสนใจกับเกมนี้แล้วก็ตาม แต่ว่าใน community เนี่ยก็มีการจัดแข่งขันเล็กๆกันอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นหากใครที่ชื่นชอบอยากจะเล่นเกม MOBA ที่มีธีมญี่ปุ่น และมีความสวยงามอลังการทั้ง skin แล้วก็ skill รวมไปถึงยังมี community ที่ยังคงมีการเคลื่อนไหวแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่เรื่อยๆ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเกม Onmyoji Arena นี้ก็จะยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าเล่นในช่วงปี 2024 นี้ครับ ต่อกันที่เกมที่ 3 ครับ เป็นเกมจากแฟรนไชส์ชื่อดังอย่าง League of Legends นั่นก็คือ League of Legends Wild Rift ครับ โดยสำหรับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเล่น League of Legends บน PC นะครับ ก็สามารถที่จะย้ายมาเล่นบนสมาร์ทโฟนได้ ที่ถึงแม้ว่า gameplay เนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันมาก แล้วก็ไม่ได้มีการ cross platform แต่ก็สามารถที่จะเล่นแทนกันได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งเกม League of Legends Wild Rift นี้นะครับจะค่อนข้างแตกต่างจากเกม MOBA อื่นบนสมาร์ทโฟนเนี่ยพอสมควรเลย เพราะว่าตัวเกมนี้มีระยะเวลาในการเล่นที่ค่อนข้างนานกว่า แล้วก็ซีเรียสกว่าเกม MOBA อื่นในระดับหนึ่งอีกด้วย โดยในปัจจุบันนี้หากดูแค่ในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยมีกระแสที่ขึ้นขึ้นลงลงครับ ไม่ได้ดังจน mass คนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ซะจน community เนี่ยเงียบเหงานะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ balance หรือว่าการอัปเดต skin ใหม่ๆนะครับ ที่ถึงแม้ว่าบาง skin เนี่ยแฟนเกมอาจจะเคยเห็นมาแล้วในเวอร์ชัน PC นะครับ แต่ว่าพอเข้ามา Wild Rift เนี่ยก็ยังคงน่าสนใจอยู่ เพราะว่าสามารถที่จะเห็นโมเดล 3D เนี่ยได้ชัดเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับบาง skin เนี่ยยัง Exclusive เฉพาะในเวอร์ชัน Wild Rift อีกด้วย ทีนี้ในเรื่องของการแข่งขัน e-sport นะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับตอนที่มาเปิดตัวในไทยใหม่ๆ แต่ว่าก็พอมีให้เห็นบ้างประปราย ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม League of Legends อยู่แล้ว แต่ว่าไม่สะดวกเล่นบน PC ก็สามารถที่จะโหลด League of Legends Wild Rift เนี่ยมาเล่นได้ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าในปี 2024 League of Legends Wild Rift เนี่ยก็จะยังคงเป็นหนึ่งในเกม MOBA ที่น่าเล่นอยู่นะครับ เพราะว่ายังคงมีอัปเดตอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมหรือว่าอีเวนต์เสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็มีมาให้เล่นอยู่บ่อยๆ อีกทั้งนะครับ community ในไทยเนี่ยก็ไม่ได้เงียบเหงาซะทีเดียว แต่ในเรื่องของการแข่งขัน e-sport ในประเทศไทยนั้นก็อาจจะไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆแล้วเท่านั้นเองครับ ต่อกันที่เกมที่ 4 ครับ นั่นก็คือ Mobile Legends โดยสำหรับเกมนี้นะครับผมยกให้เป็นเกมที่มีวิวัฒนาการที่ดีมากๆ ซึ่งหากเทียบกับตอนที่ผมเคยเล่นเกมนี้ในสมัยที่เปิดตัวใหม่ๆ กับปัจจุบันนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นคนละเกมกันเลย เพราะว่าทั้งในส่วนของงานอาร์ต โมเดล 3D แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ต่างๆเนี่ยถูกพัฒนาให้ดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยเยอะมากๆ ทั้งนี้ถึงแม้ว่าในประเทศไทยเนี่ย Official จะไม่ได้มีการโปรโมทอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นที่นิยมได้เพราะว่า community ที่แข็งแกร่งของผู้เล่นไทยเลยนะครับเพราะล่าสุดที่ผมได้ลองโหลดเกมนี้กลับมาเล่น แล้วก็ได้เข้าไปพูดคุยใน community เนี่ยก็มีการตอบโต้แล้วก็พูดคุยเอาเป็นว่าก็คลึกครื้นในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของ e-sport นั้นถึงแม้ว่าในต่างประเทศเนี่ยจะมีการแข่งขันอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงยังมีทีมผู้เล่นไทยที่ถูกส่งไปแข่งขันในต่างประเทศอยู่บ้าง แต่สำหรับในประเทศไทยแล้วนั้นการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่เยอะมากพอ จนทำให้ผู้เล่นสาย e-sport เนี่ยสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพหลักได้ครับ มาถึงเกมที่ 5 ครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างฉีกจากเกม MOBA อื่นเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียว นั่นก็คือ Pokemon Unite ครับ โดยสำหรับเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดเด่นแค่เรื่องของการนำเอาโปเกมอนที่ชื่นชอบมาต่อสู้กันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเกม Pokemon Unite นั้นจะเป็นเกม MOBA ที่ไม่ได้มีการตีป้อมเหมือนกันกับเกม MOBA อื่น แต่ว่าจะเป็นการแข่งทำคะแนนด้วยการชูตโปเกบอลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อจบเกมนะครับหากฝ่ายไหนสามารถที่จะชูตโปเกบอลได้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนั่นเอง ดังนั้นนะครับเกมนี้เนี่ยจึงไม่ได้เน้นแค่ในเรื่องของการต่อสู้เท่านั้น แต่ว่าก็จะต้องเน้นทั้งในเรื่องของกลยุทธ์การวางแผน แล้วก็ทีมเวิร์กเป็นสำคัญด้วยนั่นเอง โดยสำหรับเกม Pokemon Unite นี้นะครับจะ cross platform ทั้งบนสมาร์ทโฟนแล้วก็ Nintendo Switch ดังนั้นนะครับกลุ่มผู้เล่นเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควร ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะแฟนโปเกมอนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผู้เล่นที่ชื่นชอบการแข่งขันอีกด้วย โดย Pokemon Unite เนี่ยจะมีการจัดแข่งขันในต่างประเทศที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนในประเทศไทยนั้นก็มีรายการแข่งขันให้เห็นบ้างประปราย อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่จัดโดย AS Esport นะครับ ซึ่งก็มีเงินรางวัลเนี่ยที่เยอะในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับหากใครที่ชอบโปเกมอนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ชื่นชอบในเกมการแข่งขัน MOBA ที่จะต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์กเป็นสำคัญ Pokemon Unite เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Arena of Valor หรือว่า ROV นั่นเอง โดยในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยอาจจะยังเป็นที่กังขาอยู่นะครับว่ากระแสเนี่ยดีได้เทียบเท่ากับ League of Legends Wild Rift หรือว่า Mobile Legends ไหม แต่ว่าสำหรับในประเทศไทยนั้นเราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ mass ในบ้านเราพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโปรโมทนะครับที่มักจะดึงเอาดาราเซเลบหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาช่วยโปรโมทกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงการจัดแข่งขัน e-sport ที่หากเทียบกับเกม MOBA ที่เราพูดถึงทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ROV เนี่ยก็เป็นเกมที่มีการแข่งขันเป็นวงกว้างครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับโรงเรียน ระดับภูมิภาค หรือว่าระดับประเทศเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีหมดเลยทำให้โดยภาพรวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นระดับทั่วไป หรือว่าผู้เล่นที่คิดจะจริงจังกับอาชีพนักกีฬา e-sport ก็สามารถที่จะมาโฟกัสที่เกมนี้ได้ เพราะว่า ROV นั้นก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญและขับเคลื่อนในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของตัวเกมนั้นถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบบ่นว่า ROV นั้นมีธีมเกมที่ไม่ชัดเจน เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะสเปะสปะ และในหลายๆ ครั้งนะครับก็ชอบทำ skin แบบลวกๆออกมาขาย แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าในบ้านเรานั้น ROV เป็นเกมที่หาห้องได้ไวมากๆ มีอีเวนต์แล้วก็กิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะ และที่สำคัญเลยนะครับก็คือเป็นเกมที่มี community เนี่ยใหญ่มากๆครับ จบในส่วนของเกมที่เปิดให้เล่นในปัจจุบันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเกมที่จะเปิดให้เล่นในอนาคต ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะในช่วงปี 2024 นี้ก็เป็นได้นะครับ เริ่มต้นกันที่เกมแรกนั่นก็คือ Jump Assemble ครับ เป็นเกมที่มีคอนเซปต์แล้วก็ธีมที่น่าสนใจมากๆ โดยสำหรับเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกเล่นตัวละครจากอนิเมะชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball Demon Slayer Naruto หรือว่า One Piece เป็นต้น ซึ่งธีมเกมเนี่ยก็มีความอนิเมะจ๋าเลยครับ ส่วนในเรื่องของ gameplay นั้นในช่วง closed beta เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่นแตกต่างจากเกม MOBA อื่นมากนะครับ ยกเว้นตัว map ที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มี Objective ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ส่วนตัวของผมนั้นค่อนข้างที่จะชื่นชอบในจังหวะ fight เป็นพิเศษเลย เพราะมันสนุกแล้วก็เร้าใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Honor of King นั่นเองที่กำลังจะปล่อยเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมาให้เราได้เล่นกันในเร็วๆนี้นะครับ อย่างที่หลายๆคนรู้กันครับว่าเกม Honor of King นั้นเป็นเกมที่มีผู้พัฒนาเดียวกันกับ Arena of Valor หรือว่า ROV นะครับ จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นกังวลครับว่าถ้าเกมนี้ถูกปล่อยเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมาให้เล่นแล้ว จะมาฆ่าเกม ROV ไหมนะครับ เพราะว่าด้วยความที่gameplay เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันตัวละครหลายๆตัวนะครับก็มีskill play ที่ค่อนข้างเหมือนกันอีกทั้งนะครับบางตัวเนี่ยอย่าเรียกว่าเหมือนเลยครับเรียกว่าเป็นการยกเอาตัวละครของ ROV เนี่ยมาใช้ในเกมนี้เลย เหมือนกันกับที่เกม ROV เนี่ยก็มีการยกเอาตัวละครจากเกมนี้เนี่ยไปใช้ด้วยนั่นเอง แต่ถ้าถามว่าเกมนี้จะมาฆ่า ROV ได้จริงไหม ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่าจะทำได้ค่อนข้างที่จะยากครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าถึงแม้ว่าตัวเกม ROV เนี่ยอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นที่พิเศษมากมายอะไรนะครับ แต่ด้วยความที่มี community ที่ค่อนข้างใหญ่ มีการโปรโมทจากผู้ให้บริการที่ค่อนข้างดี อีกทั้ง e-sport ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเกมมือถือที่มียอดเงินรางวัลการแข่งขัน และจำนวนรายการแข่งขันเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับหาก Honor of King เนี่ยจะมาฆ่า ROV อย่างน้อยๆนะครับก็จะต้องทำ3อย่างนี้ให้ได้ นั่นก็คือสร้าง community ที่แข็งแกร่ง มีการโปรโมทที่ดีเยี่ยม แล้วก็สนับสนุนวงการ e-sport อย่างหนักครับ และนี่นะครับก็เป็นเกม MOBA ทั้งหมดที่น่าสนใจที่ทั้งเปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบัน และกำลังจะเปิดให้บริการในอนาคตในช่วงปี 2024 นี้ ซึ่งหากใครนะครับที่เล่นเกม MOBA บนสมาร์ทโฟนเกมไหนอยู่ และอยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์ หรือว่าชักชวนให้คนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ไปเล่นเกม MOBA เดียวกันกับคุณเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เราเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ